คุณทิติพรจอกเกร็ดนะคะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะปิกาจูก็บอกน่าฟังมาก แล้วก็นะคะบอกว่าก็คือเหมือนเข้ากลียุคใช่ไหมครับ คือนี่เป็นเรื่องราวที่โลกจะสวยด้วยมือเรา <laughs> โลกเนี้ยนะคะจะสวยด้วยในเรื่องราวที่เรารู้ตัวได้ทันทีว่าเราคือต้นเหตุและสาเหตุ คุณต้องรู้ได้ก่อนว่าคุณคือมนุษย์ที่ เป็นผู้สร้างที่ทรงอิทธิพลที่สุดบนโลกใบนี้ ไม่งั้นเขาไม่ส่งคุณมาเกิดหรอก เข้าใจไหม ไม่งั้นคุณจะนะไปแย่งชิงนะคะอสุจิเป็นล้านล้านตัวเพื่อเกิดทำไม สาระมันอยู่ตรงที่ว่าคุณชนะนะในบรรดาผู้ที่ต้องการจะเกิดแข่งกับคุณตั้งแต่อสุจินะฮะล้านล้านตัว คุณเป็นตัวแรกอะที่คุณได้ครอบครองกายภาพเนี้ย และกายภาพเนี้ยมันไม่ใช่หุ่นยนต์ที่นะคะอีลอนมัสก์สร้าง อีลอนมัสก์อยากสร้างหุ่นยนต์